โอ้ย
โอ้ยแต่สอยขอยกับมาถือพี่ ยังสิมาโยมขี้บอด
เออ
มัน
ใส่สอย
มันคือจบไป
บ่ได้ค่อยหัวแล้วล่ะเป็นหยังเข้าเจ้าคือมักลำซิ่ง
มันคือจบไปแผงมันเป็นอย่าง
ซ้ำนี่เนาะเรียกได้ซ้ำนี่
โอ้ โอ้ละนอ ละไม่ไม่เอ้ยแก้มน้องฮะ
เดี๋ยว อีไม่มาแต่ใส่อีก
ขอนแก่น
ฮะ โอ้ยบ่ได้ว่าไม่พัชรี
เอาวัดได้นี่
เออนั่นล่ะก็เล่นแก้มแม่ก่อนเล่นแก้มแม่ที่ให้เล่นดากสมบัติ
เล่นแก้วก็จะวัดเอ้ยวัดคือบ่ว่าสันเด แล้ว
กระจับแก้มเอาไม่ชนะ
เออ ละไม่ไม่พะนะไม่ไม่ยังไหนวัดยืนเธอเลยยังไม่ค่อยสิศูนย์หรอบ่
ไปหอดไม่พัชรีพุ่นติสิล่ำไปแนวใดบันวัดเอ้ยวัด
ตอนนั้น
เดี๋ยวคิดซะก่อนจัน ละวัดเอ้ยวัด
จำ
โอ้ยสิล่ำหามแนว
ละบาดเอ้ยบาด
ก็ให้เล่นแก้มเธอถอดเออ
เออเอาแก้มกับแก้มเอาเฮ็ดยักษ์กับเฮ็ดสัน
เออ กูเลยหลงก่อนล่ำก่อนล่ำแห่งโดนสดเอาโหลด จิว่าอีหยังละบางคัน ละไม่ไม่เอ้ยแก้มน้องไม่ไม่
แก้มอยู่พี่
จีเสียดแก้มให้ ตั้งแต่กี้ว่าสาวไข่ซาไข่เพิ่นผู้จบผู้งาม
เออ
อืม
บอกดีๆเด้อ
บัดเทือมาพ่อผู้งามๆนี่ผู้แท้ผู้จริง
เออ
อันนี้คือของจริงนี่คือวัดศิวดล
เออ
เพิ่นนี่เป็นตะเป็นคนเป็นตะหักเป็นตะแพง
อืม
แง่งทั้งซ้ายก็เป็นตะหัก
อืม
แง่งทั้งขวาก็เป็นตะหัก
เออ
เบิ่งคักๆเพราะอยากหักแตกพี่น้องเอ
โอ้ย
อโอ้ย
ท่านที่สียอง
โอ้ยย่องนั่นละ
ละเข็มเอ้ย ถือขี้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอลลัมสิ่งคืออีหยังนี่ก็มาไปสัตว์
ฮะ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
บัดบอลลัมผู้ยิ่งสีเกี้ยวมาไปทำนอกไหนบัด
ครับ เกี่ยวได้เนี่ย
อันนี้ครับเสภา
เอาเอาเกี้ยว เอา
ละเข็มเอ้ย
เออ
แก้มเจ้าปีลีพ่อแก้มเจ้าปีลี
มันคือก่อนล่ำก่อนใดก่อนหนึ่งเนี่ย
เจ้าผู้เป็นตา
ปี
ฮะเอาขึ้นลงสระอีไปคนจะไปจังไหนวันนี้ เออนั่นเห็นว่า
อาจารย์นักดนตรีก็คือเข่ากันคักแท้
แก้มเจ้าปุยลุยไอ้แก้มเจ้าปุยลุย
เออ
เจ้าผู้เป็นตาสุยเศร้าสุยแรง
สวยยังวะ โอ้ย บอกเป็นจะจับงัดจับแทงถูกเศร้าถูกแรงแถนอหา
นะ
บ่ได้ยานเด้อเบิงกกขาเป็นตะหยุมแท
โอ้ยมันสิแตก้มันสิแตก
ตัดมาตลาดได้สุด
คันมันสิแตก
ละแม่นว่าเด้อนางแม่นว่า เด้อนางพ่อใหญ่นั้นเพิ่นผัดว่าหมอลำพออีกจังไรนะอาจารย์ หมอลำ ใหญ่นั้นเพิ่นผัดว่าหมอลำให้ตัวลำก่อนเกี่ยวเกี่ยวกันให้มันมวนน้องเอ้ยน้องเกี่ยวเอาเสาหมอลำเข้ามาเป็นคู่ซ้อนละน้องละกิ่งกลมสองส่วนว่าน้องอย่าเป่าละนายละแดงสั่งว่าน้องอย่าเป่าละนายละแดงสั่งอดสาเด้อให้จะอดสาฟัง สาฟังพี่ชายมอนเกี่ยวข้าเลี้ยวเห็นหน้าเข้ามาเปิ้นเบิ่นเลี้ยวเห็นหน้านี่ขลามาละเปิ้นเบิ่นโตกะเทินได้พ่อมาเห็นละเจ้าผู้งามแม่นนั่นเดิมแม่นจะอยู่เขตกำ เขตกำบ้านอยู่ทั้งใดเป็นคนไทยเที่ยงกินเหล้าย่อขลำลงหาในเมื่อน้ำใดบ่ลำลงหาโอ้ยได้บ่ สีหน้านวลส่วนอายไว้แน่สะดือ สิน สินการแสดง
มันจะสินโพดสินโพดแท้
คู่เป็นสอนมาการฟ้อนยกขาสูงได้เท่าใดเองดี
ยกสูงสูงบ่ เอา
โอ้
โอ้ อาจารย์
อันนี้
ปืด
เคยเหียน
ขวัญเล็บเบรกคิว
พาเบคอยเบิร์ดบันหนึ่งไหม
เบรกรอ
ปืด
เอาเงาลำซิงลำเงาบานเนี่ยเงาอาจารย์ เงาเงา
โอละนอ
ผมบอก
มามาแล้วสาวปุลุกมาแล้ว
สาวน้ำกับมาน้
มาแล้วมัน
ขอบพระคุณครับ อ๋อขอบคุณครับกำลังใจจากยโสเนาะ
ขอ ขอบคุณพี่น้ำค้างนะครับ
เอาก่อนลำสิ่งยังคือก่อนนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันว่าแม่นลำสิ่งนี่มันนำตะลุ่งได้นี่ มันนังตะลุ่งนี่
โอ้ยจะมาพักเพชรเนี่ย
นี่ลำสิ่งสิบ่เบิง้
โอ
ป้าป้า มาหามาลำสิ่งให้เพิ่นเบิง
เออรับสิ่งตรงมีการยกอ้อย่อคู่
โอ้มันบ่ยานเลยตัวนี้ ขอว่างไว้สักก่อน
ขณะนี้พี่น้องกำลังให้เกียรติติดตามรับชม
ไม่ยัง
ศิลปะวัฒนธรรมอีสานอีกแขนงหนึ่ง หมอลำซิง โชว์ฟอนเกี่ยว
มาบ่คือเอวอ่อนใช่ปะ คือสิให้เบิ่งแต่ทางหลังแท้ให้เบิ่งทางหน้าน้ำแน่ โอ้ยส่งกะสิแตกเพราะส่ง ก็หอมปากหอมคอพี่น้อง ส่งกันแน่นๆ เฮ้ยเฮ้ย หมอลำซิ่งสติงอีสานพี่น้องนะครับ บ่มีในสคริปต์เอามาโชว์โลดเหมือนเนี่ย โอ้ยพ่อละไอบิง โอ้ยโดดขึ้นมายังบ่ทันจบอยู่ ก้าวสู่บนเวทีก้าวสู่บนเวทีขอสวัสดีท่านผู้ชมสิบนิ้วยกมือพนมสิบนิ้วยกมือพนมขอกราบก้มที่ตรงหัวใจขอแฟนในเมตตาสงสารรักนานๆอย่าพึ่งแนงนะฝากเสียงได้ลองลอยลงไปฝากเสียงได้ลองลอยลงไปสู่วังใจพี่น้องทุกคนสู่วังใจพี่น้องทุกคน ดีใจล้น ดีใจล้นใจล้นละคนมาแน่นางอายุละนางหน้ามาให้ชื่นชมขอกับกลมเด้อละมูเป็นแป้งกับกลมละเด้อละมูเป็นแป้งละต่างแทนมาไล่ส่งไปถึงบ้านความสงสารในเด้อละแม่นมีให้ มีให้แรงใจพ่อแม่ถึงเฒ่าแก่เด้อละแม่นพี่น้องพี่น้องโอ้ยลุงป่าหญ้าย่ายเอ้ยและอายมานั่งปะก่อนเอ้ยและอายมานั่งปะก่อนละยาเป่าหนีเมื่อนอนเมื่อนอนก่อนลำลงห้านตาวันวานสาวน้อยสาวน้อยนี่คอยฟังลำก่อนเด้อเข้ามาแล้วจังจอนจังจอนในหันเข้าสู่ฟังให้เจ้าตั้งใจต่อรอคอยอย่างเอาหงอยเมื่อฟังลำอายเอาสายตามันจำนั่งฟังลำยิ้มให้ไอแน่บ่าวหมอลำนี่ก็คงสิแย่ท่านเจ้าบ่อยู่น้ำอย่าได้ใจดำแกล้งทำให้พี่ สงสารปลานี่ แน่เด้อน้อย เอาเต้ยเต้ยบานอาจารย์เต้ยเฮ้ยเฮ้ย คือเอลดีแถววัด อายานลม เอาบอก เต้ยอาจารย์เต้ย เฮ้ยเฮ้ยเต้ยลงบัน เฮ้ยอ่อนแท้ ลูกสาว ชีวิตหมอลำคนจนชีวิตหมอลำคนจนและไม่มีใครสนและต้องทนนอนหนาวพี่ไม่มีบังมีดาวพี่ไม่มีบังมีดาวต้องทนนอนหนาวไม่มีใครมองอาชีพนักร้องเต้นกินลำกินอาชีพนักร้องเต้นกินลำกินชีวิตพี่มันขัดสนชีวิตพี่มันขัดสนนวลน้องน้ำมนไม่ไปทะเวน อาชีพของศิลปินอาชีพของศิลปินแม่ชมอยู่พินว่ามันต่อยต่ำเกียรติหมอลำมาเป็นคนจนเขาเกียรติหมอลำมาเป็นคนจนมีแต่ทนมองเสาบ่มีไผเอาแนวไอ้มันต่ำจีบหมอลำนี่มันต่ำต้อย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 ตัวคอยได้หนังสือสาวลึกก็เลยก็ลืมเบิด สาวลึกก็เลยก็ลืมเบิดศิลแนวศิลปินหากินเสาคำหาลองหาลำบ้านนั่นบ้านนี้งานบ่มีไปหาอึ้งรับจ้างบ่มีไปหาอึ้งรับจ้างเพราะต่างใดแม่นเที่ยวเพลอโอ้เงินนั้นไม่มีโอ้เงินนั้นไม่มีความรักของพี่นะจึงรวยนะสาวๆก็ไม่หัวซาคอยติคอยบาลายมันคนจนไม่มีเงินทางสาวๆเขาชังเขาไม่มาสนชีวิตกับมนใช้คนจนชีวิตกับมนใช้คนจนแล้วแต่มาเป็นคนรักเดียวใจเดียวสาวบ่เลียวมากะละยามมักกะไผเขากะลืมก่อนไม่คนต่างว่านี่ขอวอนแน่สู้บ่แม่นคู่นี่บ่เอาบ่เจ้าใจเบาแม่นน้ำนี้หรือตีว่าหมอลำของหน่อยหรือตีว่าหมอลำหำหน่อยให้หลุดลอยไปวังดีวังฟักความหวังได้บ่อยน้ำเนี่ยเจ้าสองคนเฮาชีวิตนักลองมาลองเดาเขาใส่กันลองเดาเขาใส่กันหน่อยนั่นละนาละนวลนาละนาละนวลนาเห็นมากินเขาบ่เสียบยิ่งไป กันเห็นของคนผัดไข่ เน่ โอ้ยพ่อบัตรอาจารย์หายใจบ่ทันแล้ววัน โอ้ มันคือหับอายบ่ได้คืออีหลาหับอายวะ
โอ้
โจโจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย